แล้วเรื่องศัลยกรรมอย่างเงี้ยพี่
ทำได้แต่ว่าเราเคยพูดในคลิปอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งคลิปนั้นมีคนดูเยอะมาก ว่าทำให้มันอยู่ในความพอดี คือศัลยกรรมจะมีสองแบบ
อืม
จำเป็นต้องทำกับอยากทำและ
จำเป็นต้องทำนี่คือ
ความจำเป็นก็คือบางคนหน้าเบี้ยวข้างหนึ่ง
อืม
หรือว่าเวลาแบบเอ่อฟันประกบกันไม่สบ มันจะบิด
อืม
ก็คือฟันบนเวลาประกบกันมันจะไม่สบกับฟันล่าง
ใช่พี่นุ่นเคยเจอกูตอนเด็กพี่นุ่นเคยเห็นฟันกูในเวอร์ชันที่เป็นเหมือนเล็บหมามาแล้วก็คือมันแหลมแหลมแหลมแล้วกัดเส้นก๋วยเตี๋ยวไม่ขาด
อ่า อ่า ใช่ เหมือนคิงคองอะตอนนั้นอะ
แล้วพี่นุ่น
ให้นึกภาพ
แล้วพี่นุ่นนี่คือคนที่บอกกูว่ามึงไปดัดฟันเถอะไปทำอะไรก็ได้กับฟันมึง
อ่า
ซึ่งจังหวะที่บอกคือกูเต้นบีบอยอยู่หน้าห้องน้ำตอนนั้นกูจำได้
คือจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าถ้ามันต้องแก้แก้เลย อย่างเช่นแบบหนูจมูกเบี้ยวค่ะพี่นุ่น
อืม
หนูแบบหนูไม่มั่นใจในตัวเองในเรื่องฟันค่ะพี่นุ่นอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่ามันทำให้มีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวันอะทำเลย
อืม อืม
เช่นอย่างเช่นฟันโฟสไม่สบอย่างเงี้ย
อืม อืม
หน้าไม่เท่ากัน
อืม
อ้าวมันก็ต้องทำตาไม่เท่ากันบางคนแบบตาเหมือนง่วงตลอดเวลาอย่างเงี้ยอะถ้าใครอยากทำก็ทำเลย
อ่า
เรื่องเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบคือมันเป็นความจำเป็นอะก็คือข้อหนึ่ง
อืม อืม
แต่ว่ามันจะมีคนที่ข้อสองก็คืออยากทำแล้วเสือกอยากทำไม่หยุดมันจะมีหลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยเมื่อก่อนมันธรรมชาติอะแต่ทำไมเดี๋ยวนี้แบบมันมันแน่นไปหมดทุกอย่างอะไรเงี้ยคือมันเป๊ะไปหมดอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบ signature ความเดิมแบบไม่เหลือ
ศัลยกรรม อืม อืม ไม่เหลือแล้ว
แล้วเราก็จะรู้สึกว่าแบบเสียดายความธรรมชาติที่ที่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าอยากทำมาทำได้ไม่เดือดร้อนใครทำได้แต่ว่าบางทีอะคนเราอะทำจนแบบเดือดร้อนร่างกายตัวเองอะ
อืม อืม อ่า
อ่าแก้แล้วแก้อีกทะลุแล้วทะลุอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็รู้สึกว่าเอออยากให้อยู่ในทางสายกลางในความพอดีก็คือมองหน้าตัวเองในกระจกทุกครั้งว่าเออถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรแล้วอะเราปรับแก้จากการแต่งหน้าไหม
อืม อืม อื
เออหรือว่าเพิ่มบุคลิกภาพให้มันดูดีขึ้นอ่าเช่นอ่าบางคนอาจจะแบบฟันสวยอยู่แล้วแต่อาจจะไม่ขาวไปฟอกยังไงก็ไม่ขาวอะไรอย่างเงี้ย
ม อืม อืม อืม
แนะนำเป็นแบบเปลี่ยนเรื่องการพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาดึงดูดคนด้วยการพูดแทนก็คือหาจุดเด่นในในด้านอื่น
อืม อืม
มากลบจุดด้อยดูก่อนอ่ายังไม่ต้องแก้ปัญหาด้วยการศัลยกรรมอย่างเดียวเพราะว่าบางทีท้ายที่สุดแล้วการศัลยกรรมก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาในจุดนั้นอ่ะสมมติว่าคุณเป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองคุณไปศัลยกรรมคุณไม่ได้มั่นใจขึ้นนะมันต้องเริ่มจาก
อืม อืม ครับ อืม
insight ของตัวเองออกมา
อืม
คือการศัลยกรรมมันแก้ได้เฉพาะ outer มันแก้ inner ไม่ได้ใช่มันแก้ inner ไม่ได้
อ่าแก้ได้แค่ภายนอกอืม ต่อต่อให้คุณศัลยกรรมให้ตายแต่บุคลิกภาพคุณไม่ดีมันก็ไม่ได้น่ามอง
ใช่ใช่ถูกค่ะอยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ
อืม
coolkids นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ coolkids Thailand นะคะแล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง coolkids Thailand ค่ะ อยากติดตามคลิปอื่นๆของรายการ coolkids นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ coolkids Thailand นะคะแล้วก็ Instagram coolkidsth แล้วก็ Subscribe ได้ที่ YouTube ช่อง coolkids Thailand ค่ะ